สวัสดีครับ ผมเป้รถสวยศรีราชา ใครชอบรถมือ 2 ราคาถูกๆ ให้กดติดตามผมไปเลย วันนี้ผมมี D-Max นะครับ Highlander โฉมข้าวหลามตัด ราคาถูกมากๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมรอบคันกัน ฟังเสียงนะครับ บางๆเลยคันนี้ เห็นไหมผมให้ฟังเสียงชัดๆนะครับ ล้อเลอะเป็นล้อเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมด้วยแคสซีสวยๆเลยดำสนิทนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่มีสนิมแน่นอน ข้างหลังเป็นไงเป็นตัว Gold Series ด้วยกันชนท้ายเดิมสนิทนะครับ ทรงห้างนะเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับ เครื่อง iTech เดี๋ยวไปดูข้างหลังมั่งเขามีบรรทุกมีอะไรมาไหมมีรอยลากเหล็กอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องดูจุดนี้ดีๆนะครับD-Max ข้างหลังต้องมีกระดุมนะครับ เห็นไหมกระดุม 2 เมตรตรงนี้ที่ผมชี้นะครับ ถ้าไม่มีกระดุมตรงจุดนี้แปลว่าท้ายชนหนักนะครับ ต้องดูดีๆเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันก่อน เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ รถถือว่ายังเดิมอยู่นะครับ รถถือว่าสวยเลยคันนี้บันไดข้างเดิมยังอยู่ด้วย เห็นไหมตัว Highlander นะครับ คือตัวยกสูง กระจังหน้าเป็นไง ไฟหน้า เห็นไหมครับ สวยปิ๊งนะครับ คันนี้บอกเลย ใครมาไม่ผิดหวังและราคาดีด้วย ฟังเสียงบางๆนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังคาหน่อย มีผุมีอะไรไหม ถ้าผุหลังคาน้ำเข้านะครับ ระวังดีๆ เห็นไหม รถไม่มีผุนะครับ ไม่ต้องห่วง หลังคาสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คหน่อย เม็ดอาร์คดูทำไมนะครับ ถ้าเม็ดอาร์คจุดนี้ไม่มีรถแปลว่าโดนนะ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วแหละ ดูคลิปผมบ่อยแล้ว ซอกมุมต่างๆ ก็ต้องดูให้ครบนะครับ เหลี่ยมมุมเส้นตรงต่างๆนะครับ ต้องตรงนะ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คต้องดูถึงจุดนี้อยู่ครบนะครับ มาดูจุดเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้าง เห็นไหม เม็ดอาร์คมันจะเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย รถแบบนี้เดิมสนิทนะครับ ซอกต่างๆ ก็ต้องดูควบคู่ไปนะครับ ที่ผมชี้นะ พยายามดูที่ผมชี้ ติ๊กเกอร์เห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์พวกนี้จะติดมาจากโรงงานนะครับ ต้องดูดีๆนะ ต้องมีนะ รอยตรงต่างๆนะครับ ต่อไปเรามาชมภายในบ้าง ภายในคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ สะอาดมากๆ ผมให้ดูช้าๆเลยตรงนี้เห็นไหม แอร์เห็นไหมครับ หน้าปัดสวยเลย เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ คอนโซลกลางสวย แอร์เย็นปกติ วิทยุเดิม ใต้พรมเป็นไง เห็นไหมครับ สะอาดนะครับ รถถือว่าสะอาดมากๆ คันนี้ผมบอกเลยนะครับ ราคาถูกมากๆด้วย เห็นไหมครับ แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า แคปหลังเป็นไง เห็นไหมครับ แคปหลังก็สะอาดดีนะ รถถือว่าสวยเลยนะครับ หลังคาด้านใน เห็นไหมครับ สะอาด ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ ห้องเครื่องเนี่ยเปิดมาเราดูคานหน้าก่อนเลยนะครับ คานหน้านะ เม็ดอาร์คมันต้องอยู่แบบนี้นะครับ เดิมๆเพจต้องเรียบนะ เห็นไหมครับ หมุดสีดำเห็นไหมครับ คานเดิมๆแบบนี้เลยนะ สีกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ห้องเครื่องสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสีเงาปิ๊งนี่ไม่ใช่นะครับ แปลว่าเขาทำใหม่นะ ดูที่ผมชี้เห็นไหมครับ ห้องเครื่องใสๆแบบนี้เลย รอยอาร์ค รอยเชื่อมต่างๆนะครับ ต้องเป็นธรรมชาตินะ ดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวถังต่างๆ ตัวถังถือว่าสวยมากนะครับ คานข้างเป็นไง เห็นไหมครับ เดิมสนิทแบบนี้เลยดูที่ฝากระโปรงบ้างสติ๊กเกอร์ต่างๆ เดิมจากโรงงานอยู่ไหมเม็ดอาร์คอยู่ไหมเห็นไหมครับ อย่างนี้เดิมสนิทนะครับ เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับเขาใช้คำว่า i-Tech นะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องกันมีเยิ้มมีอะไรไหม เดี๋ยวผมดูชัดๆเลยนะ ผมชี้ให้ดูนะครับ ดูนะครับ ดูเข้าไปลึกๆ ใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอนะครับ เห็นไหมรถไม่มีเยิ้มนะครับรถคันนี้ เครื่องยนต์ถือว่าสวยมากๆเลยนะ มาดูจุดนี้ จุดนี้ก็ไม่เยิ้มนะครับ เรามาชมรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ Common Rail เครื่อง 2.5 เป็นโฉมไฟข้าวหลามตัดนะ เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานด้วย ผมขายอยู่แค่ 198,000 เท่านั้น ใครสนใจนะครับ โทรมาได้ที่ 0894050202 เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ